แล้วครับผมตอนนี้ก็ เอาเจ้าแคมรี่นะครับจะมาเปลี่ยนไอตัว คานหลังนะครับเป็นของใหม่หมดเลยนะฮะ6ชิ้นเลยนะครับแคมรี่ผมจอดนู่นแล้ว ตอนนี้ก็เช็คหม้อต้มหม้อต้มมีรั่วซึมนะครับมีน้ำซึมออกมานะครับก็เดี๋ยวจะ เปลี่ยนหม้อต้มเป็นมือสองไปนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ชุดใหญ่แล้วเดี๋ยวค่าแรงต่างหากอันนี้ นี่ใช้เป็นของใหม่นะฮะ ใหม่เทียบนะครับเพราะว่าตอนนี้แท้ก็ไม่มีแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวแคมรี่นะฮะ จริงๆมันสามารถอัดได้นะ แต่ว่า ก็เอาใหม่ไปเลยนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ ครับเสร็จแล้วก็ราคาเดิมครับขาย 69,000 นะครับแคมรี่ตัวนี้เดี๋ยวไปดู เจ้าหม้อต้มกันครับว่ามันรั่วตรงไหนนะฮะ ครับไอตัวที่จะเปลี่ยนเนี่ยก็คือใต้นี้นะครับ เห็นไหม ก้านนะ2อันนะครับข้างละ3นะมันมีอันนึงโยงไปตรงตัวถังนะครับเห็นไหม ข้างละ3นะครับก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ส่วนหม้อต้มนะครับที่จะเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตัวนี้ นี่ นะครับคือตรงเนี้ยมันมี น้ำซึมออกมานิดนึงนะครับ เป็นผ้านะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นมือสองไปเลยนะครับ โอ้โห ดูแล้ว ขายเอาอะไรเนี่ย <laughs> นะครับก็ไอตัวนั้นหลายพันนะสั่งมาแล้วก็เป็นของใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนหม้อต้มมือสองอีกแล้วเดี๋ยวมีค่าแรงนี่เขาก็คิดต่างหากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันเนาะแต่ว่าทุกอย่างนิ่งจบหมดแล้วแหละนะครับยางเยิงใหม่กิ๊กเลย เดี๋ยวให้ดูใต้ท้อง ท่อแคทยังอยู่ด้วยนะคันนี้โอ้โหใต้ท้องแห้ง ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มเลยคุณผู้ชมครับ นะครับยังไงก็ราคาเดิมนะครับมาดูตัวจริง ได้เลยนะฮะแล้วก็ มีบริการส่งด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับเครื่องนี้แห้งแกกเลยนะครับลิ้นเลียได้เลย นะครับก็เดี๋ยวดูแลเดี๋ยวดูท่อน้ำด้วยว่าท่อน้ำตัวไหนเนี่ยที่มันสุขภาพไม่ดีผมก็จะเปลี่ยนไปด้วยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับก็พี่ชาวบ้านก็ฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆนะครับนี่ก็จะมาอัปเดตครับว่าจะทำอะไรบ้างนะเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงเนาะตรงนี้ด้วยนะตรงนี้แล้วก็ตัว2 2ข้างละ3นะครับ นะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนรูปก็มันจะใหม่กิ๊กเลยนะทีนี้ ครับโอเคเดี๋ยวให้ทีมงานช่างเขาได้จัดการนะครับ ลาไปเลยครับสวัสดีครับ